วันหยุดพักผ่อนเอิญมาทานข้าวกับครอบครัวค่ะบรรยากาศติดริมแม่น้ำเจ้าพระยาเลยตอนนี้เอิญอยู่ที่สองฝั่งคลองปากเกร็ดนนทบุรีค่ะทุกคน ร้านของเขานะคะจะอยู่ในโรงแรมกาลนาริเวอร์ไซด์รีสอร์ทนั่นเองค่ะ มาในร้านคือว้าวมากบรรยากาศดีมากค่ะ feel เหมือนมากินข้าวริมทะเล แต่เรามากินข้าวริมแม่น้ำเจ้าพระยา เอิญมาช่วง4โมงเย็นค่ะแดดกำลังเปรี้ยงๆเลยนั่งเล่นรอตรงบาร์ช่วง5โมงเย็นนะคะพระอาทิตย์กำลังตกก็คือวิวสวยมากค่ะทุกคนบรรยากาศดีมากๆ ไม่รอช้าค่ะขอสั่งอาหารก่อนเลยแล้วกันเมนูแรกกับปลากระพงนึ่งซีอิ๊วกระพงสดเนื้อหอมหวานซึมซับด้วยซอสหวานเค็มกำลังดีมานะคะ เมี่ยงปลากระพงปลากระพงทอดจนกรอบนุ่มในเสิร์ฟด้วยผักสดตามด้วยสมุนไพรกินคำเดียวบอกเลยว่าฟินมากเมนูที่เด็กๆหลงรักโดนัทกุ้ง เนื้อกุ้งเต็มๆคำน้องคอปเตอร์บอกว่าชอบมาก มาค่ะเมนูปลาหมึกผัดไข่เค็มปลาหมึกสดเด้งผัดกับไข่เค็มอร่อยเข้มข้นมากๆเลยค่ะ ชามนี้คือความสุขแกงส้มชะอมกุ้งหอมๆรสชาติจัดจ้านแบบไทยแท้ๆมาค่ะสัมผัสความนุ่มของปลากระพง ในน้ำรันจวนหอมๆอร่อยลงตัวแบบไทยแท้ๆกินแล้วฟินมากๆเลยค่ะทุกคนอาหารว่าเด็ดแล้วเครื่องดื่มที่นี่ก็สดชื่นไม่แพ้กันเลยค่ะ สั่งเครื่องดื่มมา2แก้วนะคะ Virgin Blue Hawaii กับ Virgin Mojito ท้ายด้วยของหวานแสนอร่อยของทางร้านที่เอิญชอบมากเลยค่ะ คือบัวลอยเผือกคือน้ำกะทิเขาหอมหวานไม่เหมือนใครเลย ยังไม่พอนะคะที่นี่มีดนตรีสดตอนกลางคืนด้วยนอกจากอาหารจะอร่อยแล้วเพลิดเพลินไปกับเสียงดนตรี และบรรยากาศของทางร้านค่ะ ช่วงนี้ใกล้เทศกาลคริสต์มาสเขามีต้นคริสต์มาสสวยๆให้เรามาถ่ายรูปด้วยนะคะ บรรยากาศโรงแรมกาลนาตอนกลางคืนคือสวยมากแกมาเที่ยวนนทบุรีอย่าลืมแวะมาสองฝั่งคลองนะคะ